สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับผม กับกระแสข่าวตอนนี้นะครับ เกี่ยวกับ volleyball ซีเกมนะครับ ที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเหล่าบรรดาแฟนคลับแล้วก็กูรู volleyball นะครับ เยอะมาก ต่างแสดงความคิดเห็นไปต่างๆ นานานะครับ ว่าสมาคม volleyball แห่งประเทศไทยเนี่ยควรส่งนัก volleyball ชุดไหนไปทำการแข่งขัน บางคนก็บอกว่าไม่ต้องส่งผู้เพียว บุ๋มบิ๋ม บีม เตยแนน ไม่ต้องส่งไปหรอก เอาอีกชุดไปดีกว่าเพื่อการพัฒนานะครับ ซึ่งในปี 2022 นี้นะครับ จะมีโปรแกรมการแข่งขัน volleyball ให้ดูเยอะมากนะครับ แต่ก็ต้องลุ้นสถานการณ์โควิดด้วยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันนะครับ ก็จะมีซีเกม โดยโปรแกรมปี 2022 เนี่ย ก็จะมีเหล่าบรรดาแฟนๆ เนี่ยเรียกร้องให้สมาคมกีฬา volleyball แห่งประเทศไทยเนี่ยส่งทีมที่ไม่ใช่ชุดใหญ่ไป เพราะว่าอยากเห็นนักกีฬารุ่นใหม่นะครับได้โชว์ศักยภาพนะครับผม หลังจากนั้นนะครับตามด้วย volleyball เนชั่นลีกนะครับซึ่งเป็นการแข่งขันแบบพบกันหมดนะ ก็จะจัดขึ้นในวันที่ 31 พฤษภาคมถึงวันที่ 3 กรกฎาคมนะครับ หลังจากนั้นก็จะมี AVC Cup นะครับในเดือนสิงหาคม ต่อด้วย Asian Game นะครับ Asian Game ก็จะประมาณวันที่ 10 ถึงวันที่ 25 กันยายนนะครับ ตามด้วยชิงแชมป์โลกนะครับผมสำหรับแอดมินคิดว่าซีเกมเนี่ยชุดใหญ่แน่นอนครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า volleyball หญิงไทยเนี่ยไม่ได้รวมตัวกันนานมาก ชุดใหญ่ที่ว่านี้ไม่มี6เซียนนะ หรืออาจจะมีก็จะเป็นเจเจนุศราต้อมคำนะครับ แต่คิดว่าเจเจเนี่ยคงปฏิเสธอย่างแน่นอนครับผม การแข่งขันซีเกมเนี่ยจะมีในส่วนของเงินสนับสนุนเยอะมากนะครับ เมื่อเราได้เหรียญทองมานะครับ สมาคมก็อยากได้เงินตรงนี้เนี่ยมาบริหารด้วยนะครับ ผมก็คิดว่าส่งชุดใหญ่อย่างแน่นอนครับ อีกทั้งนักกีฬาทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยยังไม่ได้ทำการแข่งขันมานานมากแล้วครับ ที่เป็นในนามของทีมชาตินะ คิดว่าแมตช์นี้แหละนะครับที่จะเป็นการรวมตัวกัน แล้วก็ทดสอบทดลองอะไรหลายๆอย่างนะครับผมในส่วนของดาวรุ่งเนี่ยก็อาจจะเรียกตัวมาเก็บฝึกซ้อมนะครับ ถ้าโอเคปังเวอร์ก็ได้ติดไปอย่างแน่นอนครับ รวมไปถึงรายการอื่นๆด้วยนะครับแอดมินก็คิดว่าเป็นชุดใหญ่อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ไม่มี6เซียนแล้ว เราไม่รู้นะครับว่าทิศทางของ volleyball จะเป็นยังไง แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยรายการการแข่งขันถี่ยิบเลยนะครับ ทางสมาคมอาจจะต้องวางแผนหมุนเวียนนักกีฬาให้ดี และให้โอกาสดาวรุ่งบางรายนะครับ ได้มีโอกาสเข้ามาแข่งขันเพื่อเสริมทีมชุดใหญ่นะครับ ที่ดูเหมือนว่าจะขาดช่วงนับตั้งแต่มีชัชชุอร พิมพิชยา เพื่อสร้างขึ้นมาเสริมทีมชาติชุดใหญ่นะครับ ยังไงก็รอติดตามด้วยนะครับว่าอะไรยังไง และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับ ถูกผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
แดงมาเลย
เสิร์ฟดีมากครับวาเดส บอลหนึ่งไม่เข้าชัชชุอรแก้ไปก่อนครับตียาวๆยกได้ไหม ต้องข้ามนะครับลูกนี้ทีมไทยมาบอลสั้นวิ่งมาแล้วบอลแทรกมาชัชชุอรเป็นคะแนนครับ
ต้องการอีก 5 แต้มครับจะปิดแมตช์นี้ครับวอลเลย์บอลสาวไทยลูกนี้บล็อกได้ก็จริงครับแต่ว่าบล็อกแล้วไม่